สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านด้วยนะครับ เรื่องของการงานนั้นเป็นช่วงที่ท้าทายความสามารถอยู่พอสมควรนะครับ เนื่องจากดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำเรือนภพการงานได้เคลื่อนโคจรไปอยู่ในราศีมิถุนเรือนภพอริ ดาวพระพุธดาวประจำเรือนภพอริ และเป็นดาวประจำเรือนภพสุภะได้เคลื่อนโคจรเข้าสู่ราศีเมษเรือนภพพันธุ ท่านมีโอกาสที่จะต้องมีส่วนร่วมในเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือ หรือแก้ไขปัญหาบางอย่างให้กับองค์กร หัวหน้าเจ้านาย ผู้หลักผู้ใหญ่ ระวังเรื่องความคิดไม่ตรงกัน หรือแนวคิดไม่ตรงกัน ความผิดพลาดเกิดจากผู้หลักผู้ใหญ่ ส่งผลให้ท่านเกิดความร้อนใจ อย่าไว้วางใจบริวารของท่านมากเกินไป บริวารของท่านบางคนมีโอกาสทำงานผิดพลาด ความผิดพลาดย้อนกลับมาสู่ท่าน ขอให้ใช้สติค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจนะครับ เพราะสุดท้ายมันจะผ่านไปได้ด้วยดี บางท่านมีโอกาสที่จะต้องปรับเปลี่ยนหรือโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน บางท่านมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นช่วงที่ได้รับการโปรโมท ผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นผลงาน ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับ เป็นช่วงที่ดี ช่วงนี้ท่านจะโฟกัสไปในเรื่องของการหาเงินหาทอง หารายได้ การสร้างทรัพย์สิน การสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต บางท่านมีความโชคดีได้ครอบครองทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มเติมจากเดิมที่มีอยู่ บางท่านก็เป็นช่วงแห่งการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ยวดยานพาหนะ การลงทุนในธุรกิจ การช่วยเหลือญาติพี่น้องเพื่อนฝูง เรื่องของการเงินท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ นั่นก็เพราะดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีของท่าน ได้เคลื่อนโคจรเข้าสู่ราศีกุม เรือนภพการเงิน เรือนคู่มิตรใหญ่ ในโหราศาสตร์โบราณถือว่าราศีกุมเป็นบ้านของดาวพระเสาร์นะครับ ฉะนั้นเสมือนว่าพระเสาร์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนถูกใจเป็นคนมีฐานะนะครับ บางท่านมีโอกาสได้พบเจอพ่อม่ายแม่ม่าย ผู้ที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว ส่วนท่านที่มีคู่ครองคนรัก เป็นช่วงที่ท่านจะช่วยกันทำมาหากิน สร้างรายได้ สร้างทรัพย์สินเงินทอง สร้างความมั่นคง เป็นช่วงที่ท่านจะได้ความโชคดีจากคู่ครองหุ้นส่วนเพศตรงข้าม ส่วนในเรื่องของข้อควรระวังนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้ เป็นช่วงที่ท่านมีโอกาสที่จะต้องเดินทางไกล บางท่านมีโอกาสที่จะโยกย้ายปรับเปลี่ยนหน้าที่การงาน ขอให้ท่านระมัดระวังมีโอกาสที่จะผิดใจกับผู้ใหญ่ใกล้ตัว มีปัญหากับเพื่อนในที่ทำงาน อย่าไว้ใจบริวารของท่านมากเกินไปนะครับ จบการพยากรณ์